เราจะไปร้านอีเอ
สวัสดีค่ะ มีแม่แอนเอง น้องกายครับ สวัสดีครับ เจ๊เกตสวัสดีค่ะ ป๊าป๊า ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้าง Platinum Fashion Mall นะคะ วันนี้เรามีภารกิจ ตามภารกิจของเราคืออะไรคะป๊าป๊า
เราจะเตรียมตัวไปทริปที่แบบไปลุยหิมะกันปิดเทอมนี้2ทริปเลยนะ
ลุยหิมะ อุณหภูมิ-20นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาหาอุปกรณ์เครื่องมือกันหนาว
เต็มพิกัด เราจะไปญี่ปุ่นกับไปสวิตเซอร์แลนด์นะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันหนาวมากแล้ว
ไปสกีรีสอร์ทนะคะ
คือลมมันแรงด้วยแล้วก็มันมีหิมะตกด้วยดังนั้นอ่ะ ร่างกายมันต้องอบอุ่นไงก็ต้อง
ถูกต้อง แล้วก็ต้องแฟชั่นด้วยนะคะ ไม่ใช่อบอุ่นอย่างเดียว เพราะฉะนั้น ไอชุดชั้นในพวก Heattech กันหนาวทั้งหลายแหล่เนี่ย เรามีค่อนข้างเกือบครบแล้ว แล้ววันนี้เราก็จะมาหาแบบชุดแฟชั่นสวยๆ ถุงมือถุงเท้าเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าต้องมีผ้าปิดหน้านะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปซื้อของที่แบบยี่ห้อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ขึ้นก่อนดีกว่า
เราก็เลยมาดูของที่แบบ
เราจะไปร้านอีเอ
ประทังกันหนาวไปก่อน แล้วถ้าไปถึงไม่อยู่จริงๆ
ฟังหนูก่อนฟัง
ฟังก่อนให้มาพูดก่อน
ฟังว่าไง
จะไปกินเคฟจะ
เชฟ
เคปอยู่ข้างล่างไงป๊าป๊า
ไป
ร้านนั้น
จะ
นั่นไงเครป
เอาไงอ่ะ
เดี๋ยวลงบันไดไปใหม่
เดี๋ยวไปซื้อของก่อนก็ได้มั้งเดี๋ยวไปนั่งพักตรงนู้น
โอเค เดี๋ยวอธิบายก่อน
เราจะไปร้านอีเอ
ร้านนี้เอ๋อะไรล่ะ เมื่อก่อนมาม่าขายของอยู่ที่นี่
เหรอ
ใช่ ยังพูดไม่จบเลยลืมแล้วพูดถึงไหนประเด็นคือประมาณว่า เดี๋ยวเราคงจะไปหาเครื่องกำบังพวกแบบ หน้ากากปิดหน้าก่อน เพราะว่าอากาศเย็นเวลาเราสูดหายใจเข้าไปมากๆใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้แบบว่าเราแสบจมูกระบบหายใจเรารวนได
นี่ไง เสื้อกันหนาว้
เพราะฉะนั้น
นี่ไงมาม่าเสื้อกันหนาว
เราก็ หาแบบพอประมาณก่อน แต่ถ้ามันไม่อยู่จริงๆ ที่นู่นเขามีช็อปค่ะ เราก็จะไปซื้อที่นู่นเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งเนาะ
มาม่านี่ไงเสื้อกันหนาว
วันนี้กรุงเทพหนาวใช่ไหมคะ
ตรงนี้บ้านใครหนาวบ้าง
โอเค ช่วงนี้ที่บ้านใครหนาวบ้างบอกแม่แอนมาหน่อย เมื่อเช้าที่บ้านแม่แอนคอนโดกรุงเทพนะคะ
แอน
อากาศเย็นมาก
ใช่เย็นเหมือนแอร์เลยอ่ะ เย็นกว่าแอร์อีก
ป๊าป๊าไปไหน
เนี่ยแถวนี้มีชุดกันหนาว
เปิดแอร์เลยอ่ะ ร้านอีเออยู่แถวนี้ไง
ตอนนี้เราก็เดินกันไปเรื่อยๆนะคะ
บ้านเหรอ มามาซื้อชุดนอนใหม่
ซื้อชุดนอนใหม่ป๊าป๊า เกดบอกว่าเกดจะซื้อชุดนอนใหม่ เพราะว่าชุดนอนเกด
มัน
เอาแมวมาเลีย
มัน
เล็ก
เล็กหมดแล้ว อันนี้ร้านชุดนอนเด็กๆนะคะ
มา
ได้แบบไหนครับ
หนูได้แบบนี้
ได้แบบนี้
ไปแล้วตัวหนึ่ง
เอาสีเหลือง เอาสีฟ้า
แล้วก็เขียวเนาะ
ใช่ แล้วก็
นะคะ
เขียว
มันจะมี
สามสี โอเคไหม เป็นแบบ อเวนเจอร์ มาเวล ส่วนของเกสเนี่ย ชุดลายเจ้าหญิงหมดเลยเนี่ยค่ะ ยี่ห้อนี้ใส่ตั้งแต่เกิดเลยแล้วเนี่ย ใส่ตั้งแต่แบบครบขวบ เกิดยังใส่ชุดเบบีอยู่อะ ของเกรซเอาสีเหลือง สีเขียว สีฟ้านะคะ เพราะชุดนอนสีชมพูเยอะมาก สีเหลืองนี้ ของเกรซสีเหลืองนี้ แล้วก็สีฟ้านี้ค่ะ แล้วก็สีเขียว เพื่อนๆชอบสีไหนบอกหน่อยนะ ของเกรซเหลืองเขียวฟ้าใช่ไหมคะ ของกายเนี่ยมีน้องๆผู้ชายติดตามบ้างไหม ของกายเป็นสีเหลืองนะคะ สไปเดอร์แมน สีฟ้าเป็นรูป กัปตันอเมริกากับเนี่ยยักษ์เขียวนะคะ
กับโท
แล้วก็ กายแหวกนี่สิ แล้วก็สีเขียวก็เป็นกัปตันอเมริกาเหมือนกันนี่ โอเค ใครชอบบอกด้วยนะ เมนได้ทั้งน้องผู้หญิงแล้วก็น้องผู้ชายเลย สรุปกายชอบไหม บอกว่าอย่าไปมุดร้านเขา เดี๋ยวให้พี่เขาจับกินเลย
จับกินเลยไม่กลัวหรอกเดี๋ยวหนูซ่อนให้เอง
เอาไหมคะ พี่จับกินไหมคะ
เดี๋ยวจับกิน เดี๋ยว
เดี๋ยวรอพี่เขาหาของก่อนนะ
ก็ จับหนูกินแน่นอนนะว่า
สรุปของกายลายนี้ไม่มีเลยนะคะ เลยเอาเป็นนี่แทนค่ะ ลายสติช น่ารักหวานเชียว กายชอบไหมสติช ไม่ชอบ ชุดนอนใส่ไปเถอะ ไม่มีใครเห็น โอเค ของน้องผู้หญิงชุดเท่าไหร่อะคะ ราคาส่ง
เท่ากันหมดเลย
เท่ากันหมดเลยชุดละ260ได้ทั้งชุดเลยนะราคานี้ ไปซื้อข้างนอกนี่แพงมาก โอเค คิดเงินเลยค่ะ เรามุ่งหน้าไปต่อนะคะ เดินอย่างต้องบอกว่ายังไร้จุดหมายอยู่เลย เพราะว่าร้านเปลี่ยนไปเยอะมาก
อาจจะต้องไป ชั้นใต้ดินเปล่าวะแอน
ใช่ น่าจะใช่
ซ้ายก่อน
แขนให้มามาสิ ตอนนี้นะคะ เรามาซื้อลองจอนให้กาย ไซส์นี้จะพอดีไปนิดนึง
มามาลองก่อนคืออะไร
เพราะถ้าแขนยาวขายาวมันยังรูดๆใส่ได้
ลองจอนคือแบบเสื้อที่อยู่ข้างใน เสื้อที่อยู่แบบก่อนเสื้อ
งั้นเอา ใหญ่กว่านี้
อันนี้
กันหนาว
ไซส์หนึ่งเพราะเนี่ยกางเกงมันก็ความยาวพอดีมาก
อืม
จะพอดี
งั้นเอาอันเนี้ย เอาใหญ่กว่านี้ 2ชุดค่ะ
หิวน้ำกินได้
จริงๆพอดีก็ได้นะแอน นานๆจะไป snow อย่างนี้ทีอ่ะ
ไม่แต่ว่าเวลาไป มันก็ได้อยู่นะ ก็เผื่อไงนึกออกไหม
คอนโดครับ <laughs>
ก็เผื่อปีหน้าไปอีก มันก็แค่ไซส์เดียว
เออเออ
เพราะนี่ขาพอดีมากเลยนะเนี่ยป๊าป๊าดูกาย อย่ายืนนิ่งๆสิอย่าย่อ เนี่ย พอดีเป๊ะเลย
อยากเล่น
คะ
เท้า
เก็ตได้ไหม
มันร้อนเท้ามันร้อนเท้ามันเมื่อยเท้า
สรุปว่าได้แล้ว
มัน
ก็กายร้อยไซส์120อะค่ะ
เอาพอดี
พอดีตัว เพราะว่าพวกนี้ลืมไปคือถ้าเราใส่หลวมมากๆ ลมมันก็จะเข้า
อ่า โอเค
มันก็จะไม่กัน
นี่อะไรคะเนี่ย <laughs> อย่ามาใกล้มากมาใกล้มาก อะไรคะเนี่ย ฮะ นี่ตัวอะไรคะมาเกาะขาปลาปลาตัวอะไรคะเนี่ย
ตัวอะไร ก็ตัวเกาะขาไง มาเกาะให้ค่ะ
เอา <laughs> มาเกาะอะไรกันคะเด็กๆฮะเด็กๆมาเกาะขาพ่ออินกันใหญ่เลย นี่ชอบได้3ถุงแล้วเนี่ย หลายพันแล้วค่ะ
ใช่
อันนี้ร้าน ร้านนี้ร้าน This Love 888 ชั้น3
ใช่ชั้น 3 แพลตตินัมซอยอะไรเนี่ย
Platinum ซอย
ซอย15
เป็น
มาอุดหนุนนะคะ
เป็นร้านของเพื่อน
เพื่อนบ้านที่คอนโด
แม่แอนพ่ออินเนี่ย อุดหนุนกันเองค่ะ ยังไงคะโอ้ เอา
โอ้ย ตนมากเลย
ไงคะ <laughs> ฮะ
ตัวเด้งดึงดึง ป๊าป๊าค่ะ ป๊าป๊าเป็นหันมาดีๆดูสัมภาระสิคะ
อะไร หนักมากเลยเนี่ยบอกให้
นี่คือมีการรวมถุงซ้ำๆซ้อนๆอยู่ในนี้ตั้งเยอะนะ อย่าถอยเข้ามาดิ
หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
รวมหมื่นแล้วอ่ะ คือเยอะมากเลยป๊าป๊าเป็นผู้เสียสละยกของให้นะคะ กาย ตอนนี้เดี๋ยวเราตามหาอะไรต่อ
ตามหาหมวก ตามหาหมวกชุดเจ้าหญิงเอาไหมลูกเกส
หมวกของเด็กๆ
เนี่ยชุดแดงเนี่ยสวยนะเนี่ย ลาพันเซลเอ้ยไม่ใช่อะไรโซเฟีย
ไม่เอาอ่ะเยอะ เยอะ นี้เป็นขายแบบว่าของเบบีค่ะของเด็ก
ชอบซื้อแบบชุดหลวมๆมันยัน
ร้านนี้ชุดสวยทั้งนั้นเลยชุดออกงานเต็มเลย ชุดออกงานเต็มเลย
ดูของเล่นกันดีกว่า
น่าจะประมาณ5 อัน โอเจ มาฉลามกัด
เด็กๆเดินตามมานะมาม่าป๊าป๊าหาหมวกเด็กๆต่อก่อน
โอ้ยไฟดูด
อันนี้ร้านขายกระเป๋าเด็กๆนะคะ
เจ็บ เฮ้ยกระป๋องใจ
ร้านนี้รองเท้าเด็กชาย ป๊าไปไหน ป๊า มาร้านนี้ก่อน ไม่ใช่ร้านของเล่นกาย เรามาดูร้านนี้ ดูสิมีหมวกมีถุงมือป่ะ
ไฟดูดตลอดเวลา
นี่มีถุงมือกันหนาวของเด็กด้วย
ดูนี่ก่อนไป อันนี้คือ
ลองผ้าสีไหนสวยกว่า
อันนี้น่ารักดี
เหรอ อยากเห็นอะ
ทำไมมานั่งซ้อนเขาอ่ะ นั่งซ้อนเขาทำไม อบอุ่นไปไหม อบอุ่นไหม อบอุ่นไปไหม
ขุมสมบัติแล้วค่ะ ช็อปกิน1แถม1 69 บาท จ่าย69ได้2อัน เลือกเร็วๆ เป็นเซอร์ไพรส์ช็อปกินด้วย อันนี้ของแท้ป่ะคะ ไม่แท้ ไม่แน่ใจ มาว่าไม่น่าแท้ เพราะว่าถ้าแท้จะต้องแพงกว่านี้ ได้แล้วใช่ไหม อ่ะ โอเค
สองอันใช่ไหม
ตอนนี้นะคะ <laughs> เราก็ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วค่ะป๊าป๊า
เย
ป๊าป๊ามาอวดของเลย
้
ของนี่
เดี๋ยวไปเปิดถุงให้อีกทีหนึ่งที่บ้าน
เยอะมาก คือจะบอกว่า
ไปเปิดถุงให้
หมดเป็นหมื่นแล้วมั้งน่ะ เพราะว่าเสื้อของกันหนาวมันแพงนะคะ นี่เราได้เวลากลับบ้านแล้ว เดี๋ยวขอตัวลาเพื่อนๆก่อนดีกว่าค่ะ และอย่าลืมนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามช่องมาดามแอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบา
ในช่องธรรมดาทีวี
ย